สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเจนจิราดวงสอนแสง นักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปียนุช เรืองหิรัญวณิช นักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการ
กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข
บรรยายในหัวข้อ สุขวิทยาส่วนบุคคลของผู้สัมผัสอาหารค่ะ
สุขวิทยาส่วนบุคคลของผู้สัมผัสอาหาร อาหารที่ปรุงสำเร็จรอการบริโภคจะสะอาดปลอดภัยหรือไม่นั้น นอกจากจะคำนึงถึงตัวอาหารจะต้องสะอาดปลอดภัย ได้มาจากแหล่งที่เชื่อถือได้ ในขั้นตอนการเตรียมการปรุงประกอบอาหารมีความสะอาดถูกสุขลักษณะ รวมทั้งมีการใช้ภาชนะอุปกรณ์ที่สะอาด ปลอดภัย เหมาะสมกับชนิดของอาหาร ประเด็นสำคัญที่ต้องคำนึงถึงคือ บุคคลที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับอาหาร ตั้งแต่เลือกซื้อวัตถุดิบมาเตรียม ปรุง ประกอบ และจำหน่าย รวมทั้งการดูแลจัดการสถานที่ ทั้งครัว และที่นั่งรับประทานอาหาร ดังนั้นผู้สัมผัสอาหารจึงต้องมีความรู้ความเข้าใจ และปฏิบัติตนให้ถูกต้องในเรื่องของสุขวิทยาส่วนบุคคลของผู้สัมผัสอาหารที่ดีด้วย สำหรับในบทนี้จะได้กล่าวถึงประเด็นสำคัญต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ความหมายความสำคัญของผู้สัมผัสอาหาร สอง ความหมายของสุขวิทยาส่วนบุคคลของผู้สัมผัสอาหาร สาม การปฏิบัติตนให้เป็นผู้ที่มีสุขภาพดี สี่ สุขนิสัยที่ดีในการปฏิบัติงาน ปัจจัยที่เป็นสาเหตุให้อาหารสกปรก สถานที่ อาหาร บุคคล ภาชนะอุปกรณ์ สัตว์และแมลงนำโรค ความหมายความสำคัญของผู้สัมผัสอาหาร ผู้สัมผัสอาหารคือใคร ผู้สัมผัสอาหารแพร่โรคได้อย่างไร ผู้สัมผัสอาหารคือ บุคคลซึ่งทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับอาหารทั้งหมด อันได้แก่ ผู้เตรียมอาหาร ผู้ปรุงประกอบอาหาร ผู้เสิร์ฟ ผู้จำหน่ายอาหาร ผู้ลำเลียงอาหาร ผู้ขนส่งอาหาร รวมถึงผู้ทำความสะอาดภาชนะอุปกรณ์ สุขวิทยาส่วนบุคคลหมายถึง การดูแลบำรุงรักษาและส่งเสริมสุขภาพ ร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงไม่เป็นโรค ป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค ทั้งจากตนไปสู่ผู้อื่น ป้องกันการรับเอาเชื้อโรคหรือสิ่งปนเปื้อนจากภายนอกสู่ตนเอง ทั้งทางตรงและทางอ้อม สุขวิทยาส่วนบุคคลของผู้สัมผัสอาหาร หมายถึง การดูแลส่งเสริมสุขภาพร่างกายของบุคคลที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับอาหารให้สมบูรณ์แข็งแรง ไม่เป็นโรค มีการปฏิบัติตนให้อยู่ในภาวะที่ปลอดภัย ไม่กระจายเชื้อโรคไปสู่ผู้บริโภค
ผู้สัมผัสอาหารแพร่โรคได้อย่างไร ขี้รังแค ขี้หัว ขี้ตา ขี้หู ขี้มูก ขี้ฟัน ขี้ไคล ขี้เตา ขี้เล็บ
ผู้สัมผัสอาหารแพร่กระจายโรคได้อย่างไร กรณีที่เป็นพาหะของโรค ติดต่อทางเดินอาหาร ผู้สัมผัสอาหารที่มีเชื้อโรคอยู่ในตัว เชื้อไทฟอยด์ แต่ไม่แสดงอาการ กรณีป่วยเป็นโรคที่สามารถติดต่อได้ทางการสัมผัส ทางน้ำมูก น้ำลาย ได้แก่ โรคอุจจาระร่วง บิด ซึ่งสามารถติดต่อได้หากไม่ล้างมือให้สะอาด หลังออกจากห้องส้วม แล้วใช้มือหยิบจับอาหาร วัณโรค หวัด ตับอักเสบชนิดเอ สามารถติดต่อได้ทางน้ำมูก น้ำลาย ในกรณีไอจาม หรือพูดคุยรสอาหาร กรณีมือมีบาดแผลฝีหนอง กรณีมีพฤติกรรมไม่ถูกต้อง ก็อาจทำให้อาหารถูกปนเปื้อนด้วยเชื้อโรค และสิ่งสกปรกได้ การปฏิบัติตนให้เป็นผู้มีสุขภาพดี การรักษาความสะอาดของร่างกายให้ถูกวิธีอย่างสม่ำเสมอนั้น ได้แก่ อาบน้ำ อาบน้ำวันละสองครั้งเป็นอย่างน้อย สระผม สระผมอย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้ง มือและเล็บ ล้างมือด้วยสบู่ทุกครั้งให้สะอาด เลยมาจนถึงข้อมือ หลังจากจับต้องสิ่งสกปรก ออกจากห้องส้วมหรือก่อนปรุงอาหาร เล็บต้องตัดให้สั้นอยู่เสมอ ไม่ทาสีเล็บ ปากและแปรงฟัน ทำความสะอาดโดยแปรงฟันให้ถูกวิธีในตอนเช้าและก่อนนอน กินอาหารให้ครบห้าหมู่ในปริมาณที่เหมาะสมและเพียงพอกับวัย ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ หกถึงแปด แก้ว ถ่ายอุจจาระในส้วมให้เป็นเวลาทุกวัน และควรกินอาหารที่มีกากอาหารมากๆ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เหมาะสมกับสภาพร่างกายไม่หักโหมจนเกินไป พักผ่อนนอนหลับในที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก อย่างน้อยวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ สุขภาพจิตดีและสุขภาพกายก็จะดีตามด้วย
การปฏิบัติตนให้เป็นผู้มีสุขภาพดี ไม่คลุกคลีกับผู้ป่วยที่เป็นโรคติดต่อ หรือหลีกเลี่ยงแหล่งที่มีโรคติดต่อ หลีกเลี่ยงอบายมุขต่างๆ เช่น ลดหรือเลิกการสูบบุหรี่ งดดื่มสุราและสิ่งเสพติดอื่นๆ ควรมีการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปี
โรคที่ผู้สัมผัสอาหารไม่ควรเป็นในขณะปฏิบัติงาน อหิวาตกโรค โรคบิด วัณโรค ไข้สุกใส โรคคางทูม ไข้หัด โรคผิวหนังที่น่ารังเกียจ อาหารเป็นพิษ โรคไทรอยด์ ไวรัสตับอักเสบเอ สุขนิสัยที่ดีในการปฏิบัติงาน ก่อนปรุงและจำหน่ายอาหาร ระหว่างการปรุงและประกอบอาหาร การจำหน่ายอาหารและการเสิร์ฟอาหาร การเตรียมตัวก่อนปรุงและจำหน่ายอาหาร ผู้สัมผัสอาหารต้องปฏิบัติดังนี้ แต่งกายให้สะอาดสวมเสื้อมีแขน ใส่หมวกหรือเน็ตคลุมผม ไม่สวมเครื่องประดับเช่นนาฬิกาข้อมือหรือแหวน ตัดเล็บให้สั้นไม่ทาสีเจล หรือสีเล็บต่างๆ ผูกผ้ากันเปื้อนเสมอ และติดบัตรประจำตัวผู้สัมผัสอาหาร กรณีที่มีแผลที่มือให้ทำความสะอาดใส่ยาฆ่าเชื้อโรค ทำแผลปิดพลาสเตอร์ และสวมถุงมือให้เรียบร้อย
ล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำและสบู่ทุกครั้งก่อนปรุงอาหารและหลังออกจากห้องส้วม มือเป็นอวัยวะที่สัมผัสกับสิ่งของต่างๆ มือจึงเป็นสื่อสำคัญที่จะนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย มือที่สัมผัสกับสิ่งสกปรกแล้วหยิบจับอาหารเข้าปาก สัมผัสบริเวณตา จมูก ใบหน้า และอวัยวะอื่นๆ ตามร่างกายก็จะทำให้ติดเชื้อโรคได้ การล้างมือบ่อยๆ สามารถป้องกันโรคต่างๆได้ เช่น ท้องร่วง ท้องเสีย บิด ตับอักเสบ ผิวหนังอักเสบ ไข้หวัดนก เป็นต้น มือเป็นอวัยวะที่สำคัญในการหยิบจับอาหาร ดังนั้น มาดูกันว่าตรงส่วนไหนบ้างของมือที่สกปรก จากภาพจะเห็นได้ว่าบริเวณที่เป็นสีแดง เป็นบริเวณที่พบความสกปรกมาก อยู่ในส่วนของปลายนิ้วมือทุกนิ้วของผู้สัมผัสอาหาร รองลงมาบริเวณที่เป็นสีส้ม เป็นบริเวณที่พบความสกปรกปานกลาง ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในบริเวณของหลังมือของผู้สัมผัสอาหาร การล้างมือที่ถูกวิธีมีทั้งหมด เจ็ด ขั้นตอน โดยให้ล้างมือด้วยน้ำและสบู่นาน สอง นาที เพื่อที่จะให้เชื้อโรคและสิ่งปนเปื้อนต่างๆที่อยู่ติดกับมือหลุดออกจากมือและทำให้มือสะอาดมากยิ่งขึ้น การเช็ดมือ ปล่อยให้แห้งเองหรือถ้าจำเป็นต้องเช็ดมือ ควรใช้กระดาษที่ใช้ครั้งเดียวหรือผ้าเช็ดที่เป็นม้วน เมื่อเช็ดแล้วให้ดึงส่วนที่สะอาดไว้สำหรับคนต่อไป หรือใช้เครื่องเป่าไฟฟ้าเป่ามือให้สะอาด ไม่ควรใช้ผ้าเช็ดมือที่แขวนไว้ผืนเดียว แล้วเช็ดซ้ำๆกัน
ระหว่างการปรุงและประกอบอาหาร
ระหว่างการปรุงและประกอบอาหาร พ่อค้าแม่ค้าควรปฏิบัติตนดังนี้ สวมหมวกคลุมผม งดใส่เครื่องประดับ สวมถุงมือขณะหยิบจับอาหาร ประกอบอาหาร ปรุงอาหารให้สูงจากพื้นอย่างน้อย หกสิบ เซนติเมตร ปิดคลุมอาหารลดการปนเปื้อน แยกเขียงสำหรับอาหารสดและผัก เลือกขายอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ
สถานที่ปรุง ต้องปรุงและประกอบอาหารบนโต๊ะสูงจากพื้นอย่างน้อย หกสิบ เซนติเมตร
เมื่อไอหรือจาม ต้องใช้ผ้าสะอาดปิดปากและจมูกทุกครั้ง สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งขณะปฏิบัติงาน เพื่อป้องกันการปนเปื้อนเชื้อโรคลงสู่อาหาร เหตุผลที่ต้องใช้ผ้าปิดปากและจมูก ขณะที่ผู้ปฏิบัติงานไอหรือจาม จะมีฝอยละอองขนาดเล็กของน้ำลายของผู้ประกอบอาหาร กระจายลงสู่อาหารได้ ดังนั้นเราจึงควรสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งขณะปฏิบัติงาน
ไม่คุ้ยแคะแกะเกาตามส่วนต่างๆของร่างกาย ไม่พูดคุยหรือสูบบุหรี่ในขณะปฏิบัติงาน การชิมอาหารต้องตักแบ่งใส่ถ้วยและใช้ช้อนชิมเฉพาะ
การจำหน่ายอาหารและการเสิร์ฟอาหาร การจำหน่ายอาหารและการเสิร์ฟอาหารนั้น ควรใช้อุปกรณ์ที่สะอาดหยิบจับอาหาร ไม่ใช้มือหยิบหรือจับอาหารโดยตรง การใช้ถุงมือช่วยในการหยิบจับอาหาร ควรล้างมือให้สะอาดก่อนสวมใส่ถุงมือ และเปลี่ยนถุงมือเมื่อฉีกขาดหรือปนเปื้อนสิ่งสกปรก และทำการเปลี่ยนถุงมือทุกๆ สี่ชั่วโมง แยกใช้ถุงมือระหว่างอาหารดิบกับอาหารสุก และเมื่อใช้เสร็จแล้วให้ดึงถุงมือออกจากมือ โดยการดึงรอกออกจากมือ ไม่ให้ฝ่ามือนิ้วมือสัมผัสกับถุงมือด้านนอก และไม่ควรนำถุงมือไปล้างและนำกลับมาใช้ใหม่ รูปแบบถุงมือที่ใช้ในการจำหน่ายและการเสิร์ฟอาหารนั้น ควรเป็นถุงมือชนิดฟู้ดเกรด การใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสม หยิบตักอาหารที่เตรียมหรือปรุงสำเร็จแล้ว เช่น ทัพพี ปากคีบ ช้อนตัก ตะเกียบ โดยอุปกรณ์ดังกล่าวต้องสะอาดและจัดวางในที่ที่เหมาะสม การหยิบจับภาชนะอุปกรณ์ให้ถูกวิธี เช่น การเสิร์ฟจานช้อน ต้องไม่ให้นิ้วมือสัมผัสภาชนะในส่วนที่จะสัมผัสอาหาร ใช้นิ้วหัวแม่มือสัมผัสที่ขอบจาน และใช้สี่นิ้วรองที่ก้นจาน ส่วนอาหารร้อนควรใช้จานรอง การเสิร์ฟอาหารหลายจานควรใช้ถาดรอง ไม่ควรวางซ้อนกัน การเสิร์ฟช้อนส้อม ตะเกียบ ให้จับเฉพาะที่ด้ามเท่านั้น การเสิร์ฟน้ำแข็งต้องใช้ช้อนหรือทัพพีด้ามยาวตัก การเสิร์ฟน้ำต้องจับต่ำกว่ากึ่งกลางแก้วลงมา อย่าใช้นิ้วแตะถูกบริเวณปากแก้ว และควรเสิร์ฟช้อนกลางทุกครั้งเมื่อลูกค้าสั่งอาหารมารับประทานร่วมกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป การบริหารจัดการสถานประกอบกิจการด้านอาหาร การที่จะเปิดร้านอาหารแล้วให้ประสบความสำเร็จได้นั้น คุณจะต้องรู้งานทุกอย่าง โดยส่วนใหญ่คนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ มักจะเริ่มงานทางด้านนี้ตั้งแต่วัยหนุ่ม เริ่มจากเป็นพนักงานต้อนรับหรือพ่อครัว ไต่เต้ามาเป็นผู้จัดการ พวกเขาจะค่อยๆเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆ พัฒนามาเรื่อยๆ จนเป็นศิลปะการจัดการร้านอาหาร และสามารถบริหารบุคคลได้อย่างสมบูรณ์ หรือหาประสบการณ์จากการอ่าน การอบรม หรือเรียนในโรงเรียนสอนทำอาหาร หรือการจัดการร้านอาหาร พร้อมทั้งฝึกประสบการณ์ ในสถานการณ์จริง ก็จะทำให้ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพธุรกิจร้านอาหารได้ ผู้เปิดร้านอาหารส่วนใหญ่จะกังวลมากในเรื่องของทำเลที่ตั้งของร้าน จะไม่ไปเปิดร้านในบริเวณที่ไม่ค่อยมีคนไปเปิดร้านอาหาร โดยทำเลของร้านอาหารที่ดีควรอยู่ใกล้กับศูนย์การค้า โรงภาพยนตร์ หรือแหล่งชุมชน การบริหารจัดการภายในร้าน เริ่มจากการต้อนรับ เมื่อลูกค้าเข้ามาในร้าน เป็นหน้าที่พนักงานต้อนรับ จะต้องเข้ามากล่าวคำต้อนรับลูกค้า ถามจำนวน และนำไปยังโต๊ะที่เหมาะสม หรือที่ลูกค้าต้องการ ถัดมาคือการแนะนำรายการอาหาร ทางร้านควรมีการแนะนำรายการอาหารให้กับลูกค้า เพื่อง่ายในการตัดสินใจในการเลือกรับประทานอาหาร ต่อมาคือการรับคำสั่ง และถัดมาคือการเสิร์ฟอาหาร ซึ่งพนักงานเสิร์ฟควรเสิร์ฟอาหารด้วยความระมัดระวัง และเสิร์ฟด้วยวิธีการที่ถูกต้อง ข้อถัดมาคือการส่งลูกค้า และการเก็บโต๊ะและทำความสะอาด ควรทำทันทีหลังจากลูกค้าใช้บริการเสร็จ การจัดโต๊ะ ควรจัดโต๊ะให้สวยงาม เพื่อรองรับการใช้บริการของลูกค้าท่านถัดไป และสุดท้าย การดูแลความสะอาดภายในร้าน หลังจากร้านอาหารปิดให้บริการนั้น ควรดูแลทำความสะอาดให้มีความเรียบร้อย พร้อมต้อนรับลูกค้าในวันถัดไป การต้อนรับครั้งแรกและความประทับใจเริ่มแต่ตอนต้น ความประทับใจครั้งแรกเป็นสิ่งที่อาจยืนยงคงอยู่ได้เป็นเวลานาน ลูกค้าจะได้รับความพึงพอใจ ยิ่งเมื่อย่างเข้าสู่ร้านอาหาร และได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นและนุ่มนวล อารมณ์ที่ได้รับนั้นจะยังคงอยู่ตลอดเวลาที่นั่งรับประทานอาหาร ไม่ว่าลูกค้าจะเป็นบุคคลประเภทใด ระดับใด อาชีพใด เมื่อก้าวเข้ามาในร้านอาหาร ย่อมมีความรู้สึกเช่นเดียวกัน คือต้องการการต้อนรับที่ดี การบริการที่ถูกต้อง ด้วยท่าทางที่คล่องแคล่ว นุ่มนวล ร้านอาหารสะอาด บรรยากาศสดชื่น การปฏิบัติตนให้เป็นผู้มีสุขภาพดี เริ่มต้นง่ายๆโดยการล้างมือให้สะอาดนะคะ การล้างมือให้สะอาด ต้องล้างมือด้วยน้ำและสบู่ โดยวิธีการเจ็ดขั้นตอน โดยทุกขั้นตอนทำห้าครั้ง สลับกันทำสองข้าง เรามาล้างมือไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ใช้ฝ่ามือถูกัน ขั้นตอนที่สอง ใช้ฝ่ามือถูหลังมือ และนิ้วถูซอกนิ้ว ขั้นตอนที่สาม ใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือ และนิ้วถูซอกนิ้ว ขั้นตอนที่สี่ ใช้หลังมือถูฝ่ามือ ขั้นตอนที่ห้า ถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบด้วยฝ่ามือ ขั้นตอนที่หก ใช้ปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่เจ็ดนะคะ ถูรอบข้อมือค่ะ เคล็ดลับรอบรู้ การเลือกผักสดผลไม้สด ผักสดและผลไม้สด เป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพคนเรา โดยให้สารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต ช่วยรักษาสมดุลของร่างกาย ซึ่งจะทำให้ระบบย่อยอาหาร และระบบขับถ่ายดีขึ้น อย่างไรก็ตาม ผักสดและผลไม้สด ก็อาจก่อให้เกิดโทษ ถ้าหากผักสดและผลไม้สดนั้นมีการปนเปื้อนของเชื้อโรค พยาธิ และสารเคมีอันตราย แม้ในปัจจุบันจะมีการส่งเสริมให้เกษตรกรลดการใช้สารเคมีลง หรือส่งเสริมให้มีการผลิตผักสดผลไม้สดปลอดสารพิษก็ตาม ก็ไม่ทำให้มั่นใจได้ เนื่องจากยังมีการนำสารเคมีอื่นๆ มาแช่ให้ผักสดขาว กรอบ น่ารับประทาน ดังนั้นเพื่อความปลอดภัย เราควรรู้ถึงอันตรายการเลือกซื้อและการล้างผักสดผลไม้สด เพื่อลดพิษภัยดังนี้ค่ะ อันตรายสามประการ จากการที่รับประทานผักสดและผลไม้สด ที่มีการปนเปื้อน หนึ่ง อันตรายจากเชื้อโรคและพยาธิ เนื่องจากขบวนการปลูกบางแห่งอาจใช้อุจจาระคนหรือสัตว์มาใช้เป็นปุ๋ย ซึ่งอาจทำให้มีการปนเปื้อนของไข่พยาธิ ตัวอ่อนของพยาธิ เชื้อโรคระบบทางเดินอาหารชนิดต่างๆ โดยทั่วไปผักที่มักพบไข่พยาธิหรือตัวอ่อนพยาธิได้แก่ ผักที่ใบไม่เรียบและกลีบใบซ้อนกันมากๆ เช่นผักกาดขาว กะหล่ำปี เป็นต้น หากบริโภคผักสดและผลไม้ที่ไม่ผ่านการล้างทำความสะอาด จะทำให้เกิดโรคอุจจาระร่วงอย่างแรง โรคบิด ไทฟอยด์ และพยาธิต่างๆได้ สอง อันตรายจากสารพิษตกค้าง ปัจจุบันมีการใช้สารเคมีทางการเกษตร เพื่อป้องกันและกำจัดศัตรูพืชกันอย่างแพร่หลาย และมีมากมายหลายชนิด แม้ว่าจะมีหน่วยงานควบคุมดูแลการนำไปใช้ก็ตาม แต่ก็ยังมีเกษตรกรที่ขาดความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้อง โดยมีการใช้มากเกินปริมาณที่กำหนด หรือใช้ร่วมกันหลายชนิด มีการเก็บผลผลิตก่อนระยะเวลาที่สารเคมีจะสลายตัวหมด ทำให้มีสารเคมีตกค้างอยู่ในผักสด โดยเฉพาะผักที่นิยมบริโภคกันทั่วไป เช่น ผักคะน้า กวางตุ้ง กะหล่ำปี ถั่วฝักยาว ที่มักตรวจพบสารเคมีตกค้างอยู่เสมอ รวมทั้งอาจมีสารพิษตกค้างอยู่ในดินและน้ำที่เป็นแหล่งเพาะปลูกอีกด้วย ซึ่งสารเคมีที่ได้รับบางชนิดจะทำลายระบบประสาทส่วนกลาง ทำให้เซลล์ประสาททำงานผิดปกติ มีอาการชาตามใบหน้า ลิ้น ริมฝีปาก และชัก สารเคมีบางชนิดอาจทำลายเอนไซม์ของระบบประสาท ถ้าได้รับปริมาณมากจะปวดศีรษะ อ่อนเพลีย คลื่นไส้ สั่น กระตุก เป็นต้น และ สาม อันตรายจากการใช้สารเคมีเติมแต่งผักและผลไม้ เกิดจากการใช้สารเคมีที่ไม่อนุญาตให้ปนเปื้อนในอาหาร มาใช้เพื่อทำให้ผักผลไม้ดูสด หรือมีสีสันขาวสะอาดน่ารับประทาน ทั้งนี้เนื่องจากพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสด พยายามที่จะทำให้ผักสดคงสภาพอยู่เสมอ ไม่เหี่ยวหรือเน่าเสีย โดยมีการนำสารเคมีประเภทฟอร์มาลีนหรือบอแรกซ์ผสมน้ำแล้วนำมาราดหรือแช่ผักสด รวมทั้งการใช้สารฟอกขาวที่ห้ามใช้ มาแช่ผักสดประเภทข้าวโพดอ่อน ขิงหั่นฝอย หน่อไม้หั่นฝอย เพื่อให้มีสีขาวน่ารับประทาน ซึ่งหากล้างไม่สะอาดเหลือตกค้างในผักสด จะทำให้ผู้บริโภคเกิดอันตรายได้ และการใช้สารฟอกขาวดังกล่าวกับอาหาร มีความผิดตามกฎหมายด้วยค่ะ การเลือกซื้อผักสดให้สะอาดปลอดภัย จากอันตรายของพิษภัยที่ปนเปื้อนมากับผักสดที่วางจำหน่ายในท้องตลาดทั่วไป จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องรู้จักวิธีเลือกซื้อผักสดที่สะอาดปลอดภัยไว้บริโภคดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง ควรเลือกซื้อผักสดที่สะอาด ไม่มีคราบดิน หรือคราบขาวของสารพิษกำจัดศัตรูพืช หรือเชื้อราตามใบ ซอกใบ หรือก้านผัก ไม่มีสีขาวหรือกลิ่นฉุนผิดปกติ สอง ควรเลือกซื้อผักสดที่มีรูพรุนเป็นรอยกัดแทะของหนอนแมลงอยู่บ้าง ไม่ควรเลือกซื้อผักที่มีใบสวยงาม สาม ควรเลือกซื้อผักสดสะอาดหรือผักกางมุ้ง ตามโครงการพิเศษของกรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หรือแหล่งปลูกที่เชื่อถือได้อื่นๆ สี่ เลือกกินผักตามฤดูกาล เนื่องจากผักที่ปลูกได้ตามฤดูกาลจะมีโอกาสเจริญเติบโตได้ดีกว่านอกฤดูกาล ทำให้ลดการใช้สารเคมีและปุ๋ยลง ห้า เลือกกินผักพื้นบ้าน เช่น ผักแว่น ผักหวาน ผักกระโดน ใบย่านาง ใบเหลียง ใบยอ หรือผักที่สามารถปลูกได้เองง่ายๆ หก ไม่กินผักชนิดใดชนิดหนึ่งเป็นประจำ ควรกินให้หลากหลายชนิดสับเปลี่ยนกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการรับพิษสะสม และได้ประโยชน์ทางด้านโภชนาการค่ะ การล้างผักและผลไม้เพื่อลดสารพิษ การล้างผักและผลไม้ก่อนรับประทานจะช่วยลดพิษตกค้างของสารเคมีกำจัดศัตรูพืชที่อยู่ในผักและผลไม้ แม้แต่ผักปลอดสารพิษก็ควรต้องล้างก่อน วิธีล้างผักผลไม้ที่ช่วยลดปริมาณสารพิษตกค้างแต่ละวิธีจะช่วยลดสารพิษได้ในปริมาณที่แตกต่างกัน ดังนั้นควรเลือกใช้วิธีที่สะดวกที่สุด ดังนี้คือ วิธีที่หนึ่ง การล้างด้วยน้ำไหล ให้แช่ผักและผลไม้ในน้ำนาน สิบห้า นาที จากนั้นเปิดน้ำไหลแรงพอประมาณ คลี่ใบผักผลไม้ถูไปมาประมาณ สอง นาที วิธีนี้จะช่วยลดสารพิษตกค้างได้ ยี่สิบห้าถึงหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ วิธีที่สอง การล้างผักและผลไม้ด้วยน้ำส้มสายชู โดยนำน้ำส้มสายชูความเข้มข้น ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งช้อนโต๊ะ ผสมในน้ำ สี่ ลิตร แช่ผักและผลไม้นาน สิบห้า นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด วิธีนี้จะสามารถลดสารพิษตกค้างได้ หกสิบถึงแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และวิธีสุดท้าย คือการล้างผักและผลไม้ด้วยผงฟูหรือเบกกิ้งโซดา โดยการนำผงฟูหรือเบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนโต๊ะ ผสมน้ำอุ่นหรือน้ำธรรมดา สิบ ลิตร แช่ผักและผลไม้นาน สิบห้า นาที จากนั้นนำผักและผลไม้มาล้างด้วยน้ำสะอาด วิธีนี้จะสามารถลดสารตกค้างได้ เก้าสิบถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ขอจบการบรรยายในหัวข้อ สุขวิทยาส่วนบุคคลของผู้สัมผัสอาหาร ขอบคุณค่ะ